MITSUBISHI Mirage 1.2 GLX เกียร์ออโต้สีเทาปี 2021 สวัสดีครับ ผมเซลนัทจากเต็นท์มังกรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ รถสวย ล้อใหม่ ยางใหม่ สีสวย ฉ่ำวาว ไฟเลี้ยวข้างกระจก รุ่นใหม่ต้องมี ประตูท้ายเปิดง่ายเบาสบายมือไม่มีชน ภายในสะอาดสะอ้าน รถมือสอง อารมณ์ป้ายแดง พลาสติกยังมี คอนโซลอยู่ครบ หน้าจอดิจิตอล เกียร์จับกระชับมือ เหมาะสำหรับผู้หญิงเท่านั้น เครื่องยนต์สภาพใหม่มาก รอยมาร์กเดิมโรงงานยังมี รถมือสองสภาพป้ายแดงต้องคันนี้ โปรโมชั่นดีๆ เหมือนเดิม โปรโมชั่นช่วยผ่อนเพียง 3,977 บาท นานสูงสุด 6 เดือน ทุกอาชีพดาวเพียง 7 บาท สนใจติดต่อ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ไป